เลือกกินเอาแม่เอ้ย หาอาหารนะครับ บรรเทาอาการปวดฟันไปด้วยครับ ก็ใบไผ่นะครับ เป็นอาหารอ่อนนะครับ การกินการเคี้ยวก็จะง่าย ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบ ไม่มีช่วงเวลาที่หาอะไรก็แล้วแต่ที่หนูพอกินได้นะครับ ให้หนูกินบรรเทาอาการปวด ประคับประคอง ให้หนูหายไวๆ หมี ไอ้แม่วงเดือนเอ้ย หนูก็กินอิ่มแล้ว ท้องพุงหนูกางหมดแล้ว พุงกางหมดแล้วหนูอะ ให้น้องกิน น้องผอมหมดแล้วนี่ ปวดฟัน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ